สวัสดีค่ะทุกคนนี่เราสู่ Sasi earth channel ค่ะ ตอนนี้ค่ะอยู่กับพี่เอิร์ธเองจ้าแล้วก็อยู่พี่นัทนะ
สวัสดีครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยพวกเรามา cast เกมใหม่ก็คือ Call of Duty คือใหม่สำหรับพี่มากเลยนะคะ เพราะพี่ไม่เคยเล่น พี่นัทเคยสอนพี่เล่นละ คือมันน่าโมโหอย่างหนึ่งเว้ย
ตัวนี้
อ้าวนัทไม่โกรธยืนน่ะ
โทษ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 ไม่ได้ดู
นัทใจร้ายอ่ะ คนอุตส่าห์จะโกรธ
นะกดนะก็กดเตรียมพร้อมไปแล้วแต่
ไม่ใช่แต่ถ้านัทไปดูอย่างอื่นอ่ะ มันไม่ได้
เอาเหรอ
เออฮะ ต้องรออยู่ในห้องอย่างเดียว
สถานที่เกิด ไม่ใช่แบบ
แบบอันนี้เป็นแบบ deathmatch นะทุกคนแบบ free map deathmatch เนี้ย คือจะมี10คนนะคะ ก็เป็น เอ้า
เป็นทีมเป็นทีม
นัทไหนบอกว่านัท
นะไม่รู้ไงก็เลยลองกดมาดู
ใจร้ายอ่ะในบอกพี่อันนั้น แล้วมันผิดอันอีกนัทเอ้ย
พี่เอิร์ธดูปืน
เฮ้ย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 วันคริสต์มาสเฮ้ยเหมาะมากทุกคน
พี่เอิร์ธมาดูปืนนั้นดิพี่เอิร์ธ
ไม่ดูโว้ย เอาเลยยิงมันก่อนเถอะอย่าเพิ่งสนใจปืน
ตายหนึ่ง
พี่ยังไม่ได้
ไอ้แค่เท่านี้ยิงกันไม่โดนเลยเนี่ย
พี่อยากได้แบบปืน snipe มากกว่า ปืนยิงนัดเดียวตายมากกว่า พี่ไม่ถนัดเลยอันเนี้ย
ทนายยิงยากนะเอาจริง
ใช่ ยากกว่า Free Fire เยอะ work สำหรับพี่ไม่รู้สำหรับนัทมันง่ายกว่า
มีล็อกเป้าแต่ว่าก็แบบ
แต่มันสมจริงอ่ะ พี่ชอบความสมจริงของมัน
แล้วศัตรูมันอยู่ไหนกันหมดเนี่ย
นั่นคือคำถามที่พี่ต้องถามไม่ใช่นัทต้องถาม get นะ
ทุกคน
เนี่ยคือมันเป็นต้นคริสต์มาสด้วยอ่ะเหมาะกับวันนี้มากเลยหือ
เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่เอา ปืนมันอยู่ไหนวะเนี่ยเอาเหรอ
โอ้ยมันอยู่ไหนกันเบิร์ดเนี่ย ในแผนที่ก็มีเนี่ยด้านหลังแล้วมันก็วิ่งหนียับยับ
ฆ่าได้แล้วเปิดแมปเดี๋ยวจะเจอเอง
เห็น map แล้วแต่ว่ามันไม่อยู่แล้วมันตายโดนเพื่อนตัดหน้า ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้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 
เดี๋ยวเปิดแมปให้
เรียบร้อย3ตัว
เปิดแมปทุกจุดแล้วนะ
อ่ะฮะอ่ะฮะ thank you thank you thank you
เฮ้ยมันอยู่นี่
มันอยู่นั่นมันอยู่นั่นมันอยู่นั่นอยู่นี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 ่
ไม่ใช่มันเกิดด้วย
มันไม่เห็นพี่ได้ไงพี่ถามหน่อย
ไม่รู้ดิ
หรือมันไม่ทันสังเกตว่าพี่เป็นพวกของมันหรือเปล่าอะไรแบบนี้ เนี่ยพี่สนใจ
เกี่ยวกันกระสุนนี่หว่า
นะพี่จำได้ว่ามันมีโหมดไอ้นั่นนะเขาเรียกโหมดเลยนะโหมดเป็นแบบ
เดี๋ยว
มันเป็นซ่อนแอบอะ
ฮะ
ซ่อนแอบที่แปลงร่างเป็นของอะพี่อยากเล่นมากเลย
อยู่ไหนเนี่ย แล้วมันจะมีกดตัวแรกมันจะเป็นการเปิดแมป
จริงเหรอ หรือมันเป็นมอสพี่จำผิดหรือเปล่า พี่จำไม่ได้ว่ามันเป็นมอสหรือมันเป็นอะไร
ไอ้
เอาปืนไฟเผามันเลยนี่
พี่เอิร์ธนี่พี่เอิร์ธกดตัวพี่เอิร์ธดูตัวนี้มุมนี้นะถ้ากดตัวนี้จะเป็นการสแกน
พี่รู้แล้วพี่รู้แล้วแต่ว่าพี่ยังไม่อยากใช้
ใช้หน่อยดิหามันไม่เจอ
ได้ อ้าวเนี่ยเห็นไหมพอพี่จะยิงแล้วก็บอกให้ใช้แล้วมันเจอเลยเนี่ย ยังไม่ทันใช้ก็โดนมันยิงตายแล้วเนี่ยนะโอ้ยเนาะ อุตส่าห์ใช้ปืนไฟได้ทั้งสี่อะ มาบุกเถอะ
อ๋ออยู่ยิงฝั่ง
หายหัวไปไหนเนี่ย โทษนะแต่มันหายหัวไปอีกแล้ว
โคงคนที่ชื่อโคงอ่ะมันมีสกิ
อ่ะเห็นปะ
โคง
เปิดแมปแล้วเห็นแล้ว
หนึ่งตัวอยู่ทางด้านหน้าเรา
ฝั่งนี้มีหนึ่ง ตามมาตามมาตามมา เผื่อจะเจอนะ แต่เหมือนจะไม่เห็นเลยแฮะ
แล้ว ไปตามนั้นมา
เฮ้ย ไม่เห็นจริง
เอ้ยนั่นน่ะตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น มันตาย
อุ้ยในบ้านเลิศมากนะ บ้านคือเลิศ
แป๊บนึงขอกด
เฮ้ยไม่เจอมันเลยฮัลโหล นายเบาเสียงของนัทหน่อย ตีกันกับพี่มาก มันตีกันกับพี่มากเลยเสียงนัทกับพี่เนี่ย เฮ้ยเจอ อยู่ไหนวะ ต้องอยู่แถวนี้ละ ในแมปก็ไม่โผล่เท่าไหร่เลย
อยู่ตรงนั้นนี่แหละแล้วยิง
เอานัดยิงไปแล้วว่าอุตส่าห์เดินมานะฮัลโหล เฮ้ยเจอเหยื่อแล้วเจอเหยื่อแล้ว เจอแล้วเจอแล้วมันอยู่นี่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  มันลิงหลบพี่อะ
มันหลบไปทันพี่เอิร์ธน่าเจอสไน
ไม่เป็นไรเฮ้ย thank you แต่ว่า พี่เจอสิ่งที่เรียกว่า AK แล้ว ใช่ นารู้จักใช่ไหมว่า AK มันคือ AK47 มันเป็นปืนที่พี่รู้สึกว่ามันยิงสนุก
เอาไปกิน
อยู่ไหนอีกแล้วเนี่ยหายหัว อ้าวจบแล้วเหรอ
ไม่ เราไม่รู้อ่ะน่าจะจบแล้ว
ง่ายจังไม่ใช่พี่ด้วย
พี่เอิร์ธ
อ้าว what
MVP เฉย
พี่กำลังจะพูดว่าพี่ไม่ใช่เอ็ม
ได้ AK มาดิ มันมีฉากนัดอ่ะ
คือพี่เห็นมันพี่ก็ยิงอ่ะพี่ทำแค่นั้นจริงๆแค่เห็นก็ยิงแค่เห็นก็
เราจะได้ไป ฟาร์มลูกกี้ให้โหดขึ้นกว่าเดิมเนาะ
เราจะไปเป็นลูกกี้ค่าหัว300 ล้านอัพกันเถอะ <laughs> เริ่มแล้วเริ่มหนักขึ้นละอาการติดเมะ
เสียใจด้วยเลยเนาะ
ถ้าใครเห็นพวกเราในสภาพนี้ก็น่าจะบอกแหละติดเมะหนักเกินไป
กระดูกหักหักหัก
นัดโหมดอะไร
ก็หมด55ไง
ไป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 นัดไปไปมามามานัด
ไม่รอแป๊บหนึ่งมันจะให้เราดูแมป
มาดูแมปสิ
นัดรู้แมปนี้ดีแล้วเพราะนัด
พี่ไม่รู้ดีไงพี่ก็เลยมาดูเนี่ย
เล่นเป็นประจำไง
โอเคงั้นพี่ดูคนเดียวก็ได้เชอะ
โอเคระวังโดนยิงนะพี่เอิร์ธดูนะสิ
อู้ พี่อย่างเท่เลย
อยู่ตรงกลางเหรอ
เออ
นัดก็อยู่ตรงกลางเหมือนกัน
ก็มันเป็นแต่ละมุมมอง
แต่พี่เอิร์ธดูปืนนะสิเป็น
พี่เอานี้
พี่เอิร์ธดูปืนนะสิเป็นเลเซอร์ด้วย
ของพี่ไม่ใช้ปืนเลเซอร์
รู้ไหมทำไมมันต้องแต่งปืนด้วยไง
เพราะพี่ยังไม่ได้แต่งเพราะมันไม่มีเลเวลไม่ถึงแค่นั้นเลย
เลเวลปืนยังไม่ถึงเลเวลตัวไม่เกี่ยวต้องเกี่ยวที่เลเวลปืน
ไม่ได้เล่นบ่อยนี่นะเฮ้อ นัดปืนที่นัดใช้เป็นประจำมันชื่ออะไรเหรอ
ยัง ปืนก็ปืนเริ่มต้นเลยแค่ปรับให้มันแต่งให้มันปืนมันเลยโหดขึ้นหน่อย เรียกว่าหน่อยหรอกแต่ก็เยอะอยู่แหละ
เพื่อนเหรอนึกว่าศัตรูโอ้ตกใจ
มัน
เห็นละ
อ้อมมันอ้อมมันอ้อมมันอ้อมเรา นัดรู้อยู่ว่ามันอ้อม ก็เลยดักแบบว่า
โอเคเรียบร้อย ตรงนี้ตายอีกหนึ่ง
เฮ้ยฉัน ยิงเสียงได้
เก็บศูนย์แป๊บ
แต่หนึ่ง
แต่แล้วใช่ไหม รับทราบ ตอนนี้รู้สึกมันมากเลยค่ะ มันหยดติ่งเลยค่ะ ไปเก็บเองของมันก่อน อยู่แถวนี้ทำไมอ่ะ หายไปใส่อีกนี่ อีตู
ระวังมันอ้อมด้วยนะ
เฮ้ยเจอละอยู่นี่อยู่นี่ โอ้ยมันหลบเก่ง
โอ้โหอยู่แถวนี้เหรอ ตาย ใช้วิธีอ้อมหลังเราเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็บเจ็บจริง เจ็บจริง โอเค รีเลือดแล้ว ขอให้ศัตรูอย่าได้ผุดอย่าได้เกิดเลยนะ ขอให้ศัตรูอย่าได้ผุดอย่าได้เกิดบอกกีจีเบิร์นเบบี้เบิร์นค่ะ แล้วหาศัตรูให้หน่อย
มันก็อยู่แถวหน้าที่จุดเกิดมันนี่ไง
พี่จะ burn มันให้เละเลยคอยดู แต่ประสิทธิภาพปืนไฟใกล้หมดแล้ว ไม่ได้ burn baby burn แน่งานนี้
จะตายแล้วโว้ย เอื้อ
เดี๋ยวพี่จะ burn baby burn ให้
โดนสไนยิง
เรียบร้อย มันไวไปไหมอ่ะ เปลี่ยนฝั่ง
เราอยู่ฝั่งอะไรเนี่ย ฝั่งเราได้30แล้ว
ปานัดพร้อม
ถ้าเราได้60คือเราชนะ คือเราจะสลับพื้นที่กันอะแต่ก็ยังไงก็ต้องเป็นที่ความโหดของฝั่งเราอยู่
แต่ละฝ่าย
ตายหนึ่ง
นึกว่าให้เขาให้สำรวจแมปอีกรอบนึงนะเนี่ย ก็เลยไม่ได้เอาจริง
แบบเดิมเอ้ยไอ้นี่สไนแม่นจริง ก็ระวังด้วยนะสไนมันโหด
พี่รู้แล้ว ถ้าใครได้สไนหัวเขาต้องเอาสไนมาเอาจริงอะ
ตายหนึ่ง แล้วแต่
เฮ้ยเห็นศัตรูเห็นศัตรู เห็นศัตรูอีกแล้ว
ระวังด้วยเดี๋ยวนั้นขึ้นไปบนทางบนหลังคาจะได้ช่วยมันขึ้น
Reloading. Cover me. Targets in sight.
เก็บเรียบร้อย ตรงจะต้องฮิวเรื่อยๆเลย เรียบร้อยอีกหนึ่ง
ไปหนึ่ง ระวังด้วย
เผาไป burn มิบี burn แพ็บ มีอีกไหมมีอีกไหมนั่นไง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 
Enemy in sight.
มันวิ่งยับยับเลยนะมันวิ่งไม่หยุดไอพี่ตามมันทันยังไง
ไงคนสิ
เรียบร้อย burn baby burn
Targets in sight.
เอ้าทำไมกระโดดไม่ถึงเนี่ยคนว่าควรจะใช้สเต็ป
โอ้ยรถผ่านไปอย่างดังเลย
ตายหนึ่ง
ต้องใช้สไนแม่นมาก แม่นมากแม่
ที่น้าบอกให้กังวลก็คือไอ้ตัวในตัวนี้แหละ
พี่เพิ่งเห็นว่ามันอยู่ตรงนั้นตอนพี่ตายพี่เพิ่งรู้
อยู่แถวจุดเกิดเราเหรอ
ใช่แถวนั้นเลยอะ
เดี๋ยวดูก่อนแผน
มันอยู่แถวๆเนี้ยไม่รู้มันอยู่ตรงไหนอะมองไม่ทัน
ลงตายหนึ่ง
พี่ไม่อยากเสียเวลา
เปิด เดี๋ยวเปิดแผนที่ให้
Thank you
เห็นละจุดที่เราไม่ค่อยไปสังเกตกันดักเรามันดัก
มันเล่นดักเลยอะ
เราอยู่แถวนั้นนั่นเอง
Burn baby burn มากเลยเมื่อกี้อุตส่าห์จะเผาไว้ย่างให้ อร่อยอร่อย เหลืออีก5
ตรงหน้าเรา
เรียบร้อย
โอ้ข้างๆ
ตายก่อนปาระเบิดไปซะเถอะ ไอ้หนูน้อย
เฮ้ยเนี่ยไฟ
เรียบร้อยเก็บให้ละ
ใครได้เอ็มจีกันมาดูกันเลย
มาลุ้นกันเถอะมาลุ้นกันทุกคนว่าใครจะเป็นรุกี้ เออจ้า <laughs>
ทำไมโหดกว่านี้ AK ลืมไป AK มันโหด
พี่ไม่ได้ใช้ AK รอบนี้
โอ้คุณร้อยนะร้อยนะ
RPD ใช่101นัด หรือเปล่าจะไม่ผิด
ไม่รู้แต่ปืนมันแรงนะปืนกลน่ะ
พี่ถึงอยากเล่นไงโอ้นัดพี่คะแนน4,000นัด 2,700
โอ้ โอ้อีกคนแค่270เอง
ทำไมมันห่างกันลิบลิ่วขนาดเนี้ยทุกคน
ไม่รู้อ่ะแต่ทุกคนมาดูของพี่นัทกันตอนนี้พี่นัทเท่าไหร่แล้ว
มาดูของพี่เถอะ
ของพี่เอิร์ธอ่านให้หน่อย
Rookie เท่าไหร่มาดูกัน
พี่เอิร์ธอ่ะ
อะ Rookie เท่าไหร่ Rookie 2ก้า
พี่เอิร์ธของน้าอะไร
อ๋อของนัดเป็น พี่อ่านไม่ออกรถ
เออโทษ
งั้นก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าอยากให้ทำอีกบอกว่าคอมเมนต์ใช่ไหม
ไลค์กดแชร์กด subscribe ใช่กดใช่
คอมเมนต์เยอะๆนะถ้าอยากให้ทำอีกก็
อย่าลืมกดไลค์เออใช่
บอกกันได้ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย